ข้อ 3 นะคะ ไอโอดีน 131 เป็นไอโซโทปกัมมันตรังสีที่มีครึ่งชีวิต 8 วัน นำไอโซโทปนี้ไปเตรียมโซเดียมไอโอไดด์จำนวน m กรัม แล้วตั้งทิ้งไว้ 40 วัน ปรากฏว่าเหลือ ไอโอดีน 131 ในสารประกอบเพียง 3.08 กรัม จงหาว่าโซเดียมไอโอไดด์จำนวน m กรัม มีไอโอดีน 131 เป็นองค์ประกอบกี่กรัม แล้วก็มี choice ให้เรา 4 choice นะคะ คราวนี้ จากโจทย์ข้อนี้เนี่ย เราก็จะต้องรู้ก่อนว่า ครึ่งชีวิตของ ธาตุ เนี่ยมันมีค่า 8 วัน แล้วก็ตั้งทิ้งไว้ 40 วัน แสดงว่ามันผ่านครึ่งชีวิตไปแล้วกี่รอบ นะคะ ก็จะได้ว่า ครึ่งชีวิต เท่ากับ 8 วัน ทิ้งไว้ 40 วัน ดังนั้น เพราะฉะนั้นนะคะ มันก็จะ ครบ 40 หาร 8 เท่ากับ 5 รอบ ครึ่งชีวิต โอเคนะคะ แล้วก็จากสูตรก็คือ n เหลือ เท่ากับ n ตั้งต้น ส่วนด้วย 2 กำลัง n n เหลือเนี่ยก็คือปริมาณสารที่เหลืออยู่ จะเท่ากับสารตั้งต้น ส่วนด้วย 2 ยกกำลัง n ซึ่ง n นี้เนี่ยก็คือ จำนวนรอบ ครึ่งชีวิต โอเคนะคะ เพราะฉะนั้น n เหลือจากโจทย์ของเราก็คือ 3.08 กรัม มีไอโอดีน 131 เหลืออยู่ 3.08 กรัม ในขณะที่ n ตั้งต้นเราไม่รู้ แล้วก็หา ว่าสารตั้งต้นเป็นเท่าไหร่ ส่วนด้วย 2 ยกกำลัง 5 นะคะ เพราะ 5 คือจำนวนรอบต่อครึ่งชีวิตจำนวนรอบครึ่งชีวิตก็คือ 5 รอบที่เราหาได้ พอได้อย่างนี้แล้วนะคะ เราก็จะสามารถหา สารตั้งต้นได้ เราก็จะได้ว่า n ตั้งต้น เท่ากับ 3.08 คูณ 2 ยกกำลัง 5 พอเราคิดเลขแล้วนะคะ ก็จะได้ 98.56 กรัม ซึ่งอันนี้เนี่ยก็คือไอโอดีน 131 ตั้งต้นถูกปะคะ เพราะฉะนั้นจากโจทย์เขาถามว่าจงหาว่าในโซเดียมไอโอไดด์จำนวน m กรัมเนี่ยจะมีไอโอดีน 131 เป็นองค์ประกอบกี่กรัม ก็สามารถตอบได้เลยว่าเท่ากับ 98.56 กรัม ค่ะ จากโจทย์ข้อนี้นะคะสิ่งที่เราควรจะรู้ก็คือ ในสูตรการหาจำนวน สารที่เหลือหรือว่าสารที่ ตั้งต้น ใน ก็จะเท่ากับ n เหลือเท่ากับ n ตั้งต้น ส่วนด้วย 2 กำลัง n ซึ่ง n อันนี้เนี่ยคือจำนวนรอบครึ่งชีวิต ซึ่งก็มีค่าเท่ากับ 40 ส่วน 8 หรือว่าเท่ากับ 5 จากโจทย์ของเราใช่ไหมคะ จากนั้นเราก็มาดูว่า n ที่เหลือเนี่ยมันเขาก็ให้มาว่าเท่ากับ 3.08 เราก็เลยสามารถที่จะหา n ตั้งต้นได้ แล้วก็เป็นคำตอบของโจทย์ข้อนี้ ค่ะ